หมู่บ้านหนองบัว เป็นหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา ล้อมรอบด้วยป่าละเมาะ และสระน้ำใหญ่ ชาวบ้านส่วนมากทำนา บางคนออกหาของป่า บรรยากาศเงียบสงบตามชนบทไทย แต่กลับแฝงไว้ด้วยความลี้ลับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในหนองบัวมีเปรตตนหนึ่งเร่ร่อนอยู่ มันเป็นวิญญาณบาปหนัก สาปให้ต้องหิวโหย กระหายตลอดกาล คนเฒ่าคนแก่จะห้ามเด็กๆ ออกไปเล่นใกล้สระน้ำในคืนเดือนดับ เพราะเป็นเวลาที่เปรตจะออกมาเดินหากิน เสียงคร่ำครวญยาวๆ ก้องในความมืดนั้นไม่ใช่เสียงลม แต่คือเสียงร้องหิวโหยของเปรตที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ก้องเด็กหนุ่มวัย 17 ในหมู่บ้านเป็นคนไม่กลัวผี เขามักหัวเราะใส่เรื่องเล่าของผู้เฒ่า วันหนึ่งขณะนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนๆ เขาพูดขึ้นว่า ถ้าเปรตมีจริง คืนพรุ่งนี้กูจะไปยืนริมหนองบัวดูเลย จะได้รู้ว่าเรื่องเล่ามันหลอกเด็กหรือเปล่า เพื่อนๆพยายามห้าม แต่ก้องกลับหัวเราะเสียงดัง คืนเดือนดับ ก้องแอบออกจากบ้านไปที่หนองบัว ความมืดปกคลุมทั่วบริเวณ เงาต้นไม้ทอดยาวเหมือนมือปีศาจ เสียงหมาหอนโหยหวนลอยมากับลม เขายืนอยู่ริมสระน้ำแล้วตะโกน เฮ้ย เปรต ถ้ามีจริง ออกมาให้กูเห็นหน่อยสิ ทันใดนั้น กลางความมืดปรากฏร่างสูงโย่งผิดมนุษย์ หัวเล็กเท่าผลมะพร้าว ปากเท่ารูเข็ม มือเท้าใหญ่และยาวเกินตัว ดวงตาแดงโปนแทบถลนออกมา เหมือนโพรงถ่านแดง ร่างนั้นก้มลงจนเงาปกคลุมร่างก้อง ฮิวเสียงร้องสะท้อนก้องไปทั่วหนองบัว ก้องทรุดลงด้วยความกลัว ร่างสูงโย่งนั้นก้มมองเขาแล้วพูดเสียงแหบพร่า กูเคยเป็นคนในหมู่บ้านนี้ กูด่าพ่อตีแม่ กูโลภ กูโกง ขายที่ดินพี่น้อง เอาของชาวบ้านเป็นของตัวเอง ตายไปแล้วจึงต้องกลายเป็นเปรต หิวโหย ไม่มีวันสิ้นสุด ก้องตัวสั่น หัวใจเต้นแรง เขาเพิ่งตระหนักว่าคำเล่าของผู้เฒ่าเป็นเรื่องจริง รุ่งเช้าก้องกลับมาบ้านด้วยสภาพซีดเผือด เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระในวัดฟัง หลวงพ่อจึงสอนว่า เจ้าต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา และเลิกเยาะเย้ยบาปบุญเถิด เปรตไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดจากใจที่ชั่วร้ายเมื่อยังเป็นมนุษย์ นับแต่นั้นมา ก้องเปลี่ยนตัวเอง ตั้งใจทำบุญ บวชเรียนในที่สุด และทุกปีในวันสารท เขาจะจัดอาหารใส่บาตรแล้วอุทิศให้แก่เปรตแห่งหนองบัวตลอดชีวิต เรื่องเปรตเป็นการเตือนใจว่า บาปกรรมที่ทำไว้ไม่หายไปไหน ความโลภ ความโกง หรือการกระทำเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมย้อนคืนมาไม่ช้าก็เร็ว การทำดีรู้จักแบ่งปัน และไม่ลบหลู่เรื่องบาปบุญ คือสิ่งที่จะคุ้มครองเรา